สวัสดีแฟนๆ ชาว One Connection ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมฟิล์มธนภัทรนะครับ ผมแต่งตัวแปลกใช่ไหมแปลกกว่าปกติ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำงาน craft งาน craft นะครับไม่ใช่งานค่ะ งาน craft ที่หมายถึงว่างานฝีมือนะครับ วันนี้ผมมีภารกิจนะครับ ต้องมาปั้นดินนะครับ แล้วก็มาระบายสีนะครับ ก็ไปดูกันว่าความเป็น artist ในตัวผมเนี่ยจะมีมากสักเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้ ไปดูกันเลยดีกว่า และตอนนี้นะครับผมก็มาถึง station นะครับปั้นดินแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมจะปั้นดินด้วยแท่นหมุนไฟฟ้า ผมเคยปั้นมาก่อนแล้วมันเละมากวันนี้ผมก็เลยต้องการผู้ช่วยครับ ขอเบิกตัวคุณไมค์ครับ เจ้าของร้านของเรา วันนี้คุณไมค์จะมาเป็นผู้ให้ความรู้แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยของผม เรามาดูกันนะครับว่างานของผมจะเป็นศิลปะหรือเป็นศิลปะนะฮะ ขั้นตอนแรกเราต้องเริ่มจากอะไรครับ
อันนี้จะเป็นดินเฉพาะสำหรับทำเซรามิกเลยค่ะ จะเป็นดิน stoneware
เพื่อเป็นความรู้สำหรับคนดูรายการ ไม่ใช่อยากจะเอาดินตรงไหนมาปั้นก็ได้ดินเหนียวก็ไม่ได้ ต้องเป็นดินพิเศษ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่ามันจะมีส่วนประกอบของดินเหนียว แต่ว่าไม่ได้เป็นดินเหนียวทั้งหมดค่ะ
อ่าต้องมีน้ำด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีไม้แหลมแล้วก็ฟองน้ำนะคะ
ไม้แหลมเอาไว้ทำอะไรครับ อันนี้ถามแบบ
เอาไว้ตอนเช็คฐานค่ะ ความหนาของฐานเราต้องคอยเช็คด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าหนาไปหรือบางไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชิ้นงานเราแตกร้าวได้
อ่า
มันต้องมีความหนาที่พอดี
แล้วฟองน้ำอะครับ
ไว้สำหรับตอนขึ้นรูปค่ะ เราจะใช้ฟองน้ำช่วยเช็ดเก็บรายละเอียดด้วย
ให้มันเนียน
ใช่ค่ะ วิธีใช้เครื่องอันนี้เราก็จะใช้เท้าทางขวาเนาะเหยียบเครื่อง ถ้าเราเหยียบสุดเขาก็จะหมุนเร็ว
ครับผม
เหยียบถอยหลังเขาก็จะหมุนช้า
อ๋อ เหมือนคันเร่งกับเบรก
ใช่ เหมือนคันเร่งกับเบรก
เรายกมือได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ใช้มือจับอันนี้ได้ ขั้นตอนแรกเราจะใช้มือตีๆก้อนดินอันนี้เนาะให้เขาเป็นก้อนกลมๆค่ะ ใช้มือตบๆแบบนี้ได้เลย ใช้สองมือจุ่มน้ำนะคะ มือซ้ายประคองแบบนี้ มือขวาใช้สันตรงนี้ กดลงตรงกลางก้อนดิน แล้วก็ข้อศอกล็อกไว้กับขาสองข้าง ใช่ แล้วก็เหยียบให้เครื่องหมุน
วิเป็นทรงแล้ว
อ่า พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราจะใช้นิ้วที่นิ่งที่สุดนะคะ จิ้มลงไปตรงกลาง เขาครบรอบแล้วก็ขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิด อันนี้เราก็จะใช้ลวดสลิงพันไว้กับมือเราแบบนี้นะแล้วก็เอานิ้วโป้งกดให้แนบค่ะ
อ๋อ
ลากเข้าหาตัวเอง
อันนี้ก็คือหลุดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะวิธียกเราจะใช้สองนิ้วยกช่วงฐาน เอาขึ้นมาแบบนี้เลยใช่
ข้าน้อยขอคารวะ ไปจ้าไปจ้าไปจ้าไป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  ไปจ้าเอาไม่ใช่ เราได้ดินมาแล้วนะครับแต่ว่า One Connection ก็ไม่เคยให้ผมทำอะไรแบบคนปกติอยู่แล้วครับเขาจะมีอะไรยากๆให้ผมทำเสมอนะครับ โจทย์เรามีอยู่ว่า เลขสองแล้วกัน แก้วเป็นแบบนี้นะครับย้ำจำภาพนี้เอาไว้นะครับจำภาพนี้เอาไว้ให้ดีเพราะว่าภาพที่สร้างกับแก้วที่ได้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะตรงกันหรือเปล่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราจะลงมือทำกันเลยต้องตบเป็นก้อนกลมๆถูกไหมครับ ฟองน้ำจุ่มลงไปในถังน้ำแล้วก็บิดให้หมาด แล้วก็ถูที่ฐานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวางไว้ตรงกลางแล้วก็เหยียบให้เครื่องหมุนค่ะ อ่าใช่
ยากมากเลยอ่ะแค่หมุนฟองน้ำอ่ะหมุนฟองน้ำก็เหมือนจะไม่รอดแล้วอ่ะ
อ่าแล้วก็เหยียบเครื่องถอยหลังค่ะอ่าแล้วก็ใช้สองมือจับก้อนดินปาลงไปให้ตรงกลาง
อันนี้เป็นไรใช่ไหมมือเปียก
ไม่เป็นไรค่ะ อ่าแล้วก็ดันให้เข้าไปอยู่ตรงกลางค่ะ
ดันได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
หืม มันแน่นเลยพอเราปาไปติดแล้วอะ
I've always had a dark side to me, a black hole in my heart.
อ๋อ
Look around and see them glowing.
อ่าแล้วก็ใช้นิ้วที่นิ่งที่สุดค่ะ นิ้วเดียวนะค่อยๆจิ้มลงไปตรงกลางหมุนเครื่องช้าๆไม่ต้องเร็วมาก
จิ้มลงไปตรงกลาง
ใช่ค่ะ ออกแรงดันลงไปได้อีกนิดนึงนะคะ
Tell my secrets, then I met
แล้วก็คือรอไปเรื่อยๆอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะค่อยๆออกแรงดันลงไปให้เขาบางลงไปเรื่อยๆค่ะ
Illuminate my soul. Oh, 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 oh. Illuminate my soul. Oh, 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 oh. 'Cause your love makes me whole. Oh, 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 oh. And I'm shining with you by my side.
เอามือซ้ายอยู่ข้างในตรงนี้
มือซ้าย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้
ใช่มือขวาก็อยู่ประกบ
แค่อันนี้ตั้งประคองไว้
ใช่ค่ะ อ่าค่อยๆหมุนเครื่องนะใช่ ใช่ค่อยๆขยับมือขึ้นมาทีละนิด
Didn't think I'd make it out of
อย่างนี้โอเคขึ้นไหมครับคุณไม้มัน
โอเคค่ะ ใช่เขาค่อยๆสูงขึ้นมาแล้ว
Didn't know a thing about love until I let you in. Then I met you and you made the difference. Flipped that light switch,
ยากครับแต่ว่าสนุก
secrets. Then I met you and you showed me something no one showed me before. Illuminate my soul, oh, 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 oh. Illuminate my soul, oh, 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 oh.
ยังจ้าเรายังเหลือขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการตัด
อ่า ใช่ค่ะ
เก็บน้ำหน่อยเก็บน้ำ
อาจจะเป่าพวกข้างในด้วยก็ได้ค่ะนะคะให้เขาแห้งๆพร้อมๆกันอ่ะประมาณนี้โอเคแล้ว
ไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้แก้วกลับบ้านไหมพันไว้กับมือแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็มาข้างหน้า
นิ้วโป้งกดทั้งสองข้าง
ใช่ แล้วก็ลากเข้าหาตัวเองเลยค่ะ
Then I met you and you made the difference. Flipped that light switch,
ใช่เลยยกค่ะ
สองนิ้วเราจะยกน้ำชากันนะครับ มีความสุขจังเลยอะเสร็จแล้ว อย่างนี้
อ่าใช่ยกเข้ามาวางบนนี้ได้เลย
หืมติดภูมิใจครับรู้สึกดีใจมากที่ที่ปั้นออกมาได้ได้เป็นทรง แม้ว่ามันจะไม่ได้เนียบมากแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นงาน Craft ที่แบบมันเป็นงานปั้นมือเนาะในในความเป็นผมอะผมรู้สึกว่าถ้าทรงมันเหมือนกันอะมันใครทำก็ได้แต่ว่าอันนี้มันคืองานของเรา ไปเราไป ต้องปั้นหูใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเราก็จะปั้นเป็นงูนะครับเหมือนตอนเด็กๆที่เราเล่นดินน้ำมัน
อ่าใช่ค่ะแล้วก็วางไว้บนโต๊ะได้นะคะ แล้วก็ขนาดใช้ของหูอยู่ที่เราเลยนะว่าเราอยากได้ เล็กหรือใหญ่
หูเล็กปะ
หูแก้วค่ะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้พอเสร็จแล้วก็ดัดเป็นทรงหูที่เราอยากจะติดได้เลยค่ะ อ่าโอเคค่ะ ไม่อยากตัดให้เขาแคบลงเนาะ
ผมอยากใช่ผมอยากให้มันไม่ไม่ ไม่เท่ากัน
โอเคค่ะ อันนี้ก็ให้ทากาวก่อนอันนี้เราจะเรียกว่าน้ำสลิป อ่าแล้วก็แปะเข้าไปได้เลยนะคะ
และนี่นะครับก็คือ เล็บที่ได้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่สร้างออกมานะจ๊ะ จริงๆเนี่ยคือเราอะตั้งใจออกมาให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว คือเราไม่อยากให้มันเหมือนแบบ เพราะว่ามันอยากให้มันเป็นงาน Craft โจทย์ที่สองนะครับ นั่นก็คือลงสีนะครับ โจทย์แรกทีมงานเป็นคนกำหนดแล้ว โจทย์ที่สองเนี่ยผมขอ ปล่อยไปตามหัวใจ ทำตามหัวใจของตัวเองนะครับ ก็คือระบายสีตามใจของตัวเองนะครับ ก็ไปดูกันว่าผมจะระบายสีออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็จะมีน้ำดินสีทั้งหมดสิบสีนะครับ ก็ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เราจะเริ่มจากสีดำ
You said you need some time away, just to look into the sunrise. I miss the little things you'd say as you looked into my eyes. I miss those I love yous. Yes, it's true. Yes, it's true. I'll get to be with you. Then you'll say I do. Someday. Someday. Please tell me again. So.
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่า สีจะเป็นยังไงเนี่ยจะต้องเอาไปเข้าตู้อบก่อนนะครับเตาอบอยู่นู่นนะครับแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ ถึงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วทุกคนก็จะได้เห็นว่าผลงานอันประณีตของผมเนี่ยมันจะเป็นสียังไงมันจะรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปไหมนะครับ ก็ ไปรอติดตามในโซเชียลแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไรนะครับ วันนี้ก็สนุกมากชอบนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่แบบให้เป็นว่าติดหนึ่งในสามของตัวเองสำหรับ One Connection เลยที่ถ่ายมาผมรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นคนชอบศิลปะอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันมันได้ฝึก ฝึกสมาธิ ฝึกสติตัวเองคอยดูอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ผมรู้สึกว่า บรรยากาศที่เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันทำให้สมองปลอดโปร่งอะครับแล้วก็มันมีความเป็นกันเองเหมือนเหมือนเรามาทำงานศิลปะบ้านเพื่อนอะแล้วก็ที่สำคัญเลยจะบอกว่าที่นี่อะไม่ไม่ใช่เฉพาะเรามานั่งปั้นอย่างเดียวนะเขายังมีคาเฟ่ก็คือมีกาแฟด้วยแล้วก็มีเมนูอื่นๆอีกมากมายซึ่งลองชิมแล้วก็คืออร่อยมากที่สำคัญมีแมวให้เล่นด้วยขอบคุณนะครับสำหรับร้าน House of Ceramic นะครับใครที่มาไม่ถูกนะครับก็คืออยู่ ตรงข้ามสนามม้านางเลิ้งเก่านะครับหรือว่าหาซอยไม่เจอนะครับอยู่ปากซอยพิษณุโลกเก้านะครับก็ขอบคุณทางร้านมากๆเลยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้ถ่ายทำให้ผมเนี่ยได้มีประสบการณ์ดีๆถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย